สวัสดีครับผมพีนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับ วันนี้ก็พบกันในหัวข้อวิเคราะห์กราฟบิตคอยน์ประจำวันก็เป็นวันจันทร์ที่ 1 กรกฎาคมแล้วนะอันนี้ก็เข้าสู่เดือนใหม่อีกแล้วนะครับอันนี้ก็ผ่านเกินครึ่งปีแรกมาแล้วนะครับก็ การเทรดเป็นยังไงบ้างนะครับก็ลองพิจารณาทบทวนดูว่าการเทรดของเราวิธีการถูกต้องไหม Risk Reward เป็นยังไงนะครับแล้วก็ได้คุ้มเสียไหมนะครับที่สำคัญก็คือเทรดยังไงก็ได้ครับให้พอร์ตโดยรวมเป็นบวกนะครับแล้วก็ต้องพยายาม ยืนระยะในตลาดได้มันก็จะมีช่วงที่ทั้งยากและก็ช่วงทั้งที่ง่ายนะครับช่วงที่ตลาด peak ๆก็ เหมือนผ่านมาแล้วเดือน2เดือนที่ผ่านมาตลาด peak ๆบิตคอยน์ขึ้น all time high ทองคำ all time high ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาใกล้ๆจะซึมๆอีกรอบนึงแล้ว แต่เดี๋ยวมาดูว่าจะมีประเด็นอะไรอีกบ้างนะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูจากสัญญาณกราฟกัน ครับก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจกดติดตามนะเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบการสืบคลื่นก็ ดูคลิปนี้น่าจะพอได้มุมมองแล้วก็ไอเดีย นะครับแล้วก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามา พูดคุยเพิ่มเติมนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะ จะมีในส่วนของตัว กลุ่มพูดคุยแผนนะเลื่อนลงมานะครับจะมี ตรงนี้ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะใครที่สนใจอยากเข้ามาพูดคุยแผนคริปโตหรือว่าทองคำบิตคอยน์ Ethereum นะครับทองคำนะเราจะมีการแชร์มุมมองการเทรดรวมถึงอัปเดตสถานะคลื่นด้วย ใครที่สนใจก็ลองทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายครับตรงนี้ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นลองเทรดคริปโตหรือว่าทองคำด้วยตัวเองนะครับใครที่ฟังแล้วอยากจะลองเทรดคริปโตดูบ้างอยากเทรดทองคำนะครับนอกจากทองคำคริปโตแล้วยังมีหุ้นอเมริกานะครับดัชนีหุ้นยุโรปดัชนีหุ้นจีนให้เลือกเทรดถือว่าสินค้าค่อนข้างหลากหลายใครที่สนใจ อยากจะลองเทรดนะครับเทรดตลาดหุ้นไทยเบื่อก็ ลองมาเทรดดูได้นะไม่มีค่าใช้จ่ายนะข้อดีอันนี้คือเป็นโบรกของทาง exness ข้อดีคือฝากถอนค่อนข้างไวนะประมาณ 5-10 นาทีเงินเข้าพอร์ตและอย่างช้าไม่น่าเกิน1ชั่วโมงแล้วก็ในเรื่องของ fee ค่า swap ในเรื่องของการถือของข้ามวันนะถือ Bitcoin ข้ามวันถือทองคำข้ามวันได้ก็คือถือ run trend ได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าติดพอร์ตต้องแก้พอร์ตเนี่ย ก็สามารถถือ run trend แก้พอร์ตได้ ถือข้ามวันแก้พอร์ตได้แล้วก็ในเรื่องของตัวระบบป้องกัน stop out ก็คือพอร์ตสามารถติดลบได้แป๊บหนึ่งเวลาที่มีช่วงข่าวหรือช่วงที่ราคากระชากแรงๆพอร์ตมันสามารถติดลบได้แป๊บหนึ่งนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าราคามันกลับไปในทิศทางเดิมพอร์ตเราก็ยังอยู่ ก็จะมาช่วยเวลาเจอข่าวหรือเจอ slippage นะครับตัวนี้เอามาช่วยได้ ในระดับหนึ่ง ทีนี้กลับมาที่กราฟของตัว Bitcoin นะเมื่อวานอาทิตย์ไม่ได้มีไลฟ์นะพอดีผมไม่ว่างนะมาไม่ทัน นะครับ ในส่วนของภาพของ Time Frame Month เนี่ย ตอนนี้ เรากำลังตาม โครงสร้างของการแยก segment ตรงเนี้ยก็คือ segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3 segment ที่4นะครับ segment ที่4ไอเดียที่1ก็คือถ้าเราตามไปเคสของ non ใช่ไหม ก็คือ A B C X นะครับก็คือตาม X ให้จบก็คือเตรียมขึ้น A B C ชุดหนึ่ง กับไอเดียที่2ก็คือ กับไอเดียที่ 2 ก็คือ เราตามเป็นเคสของ x missing ก็คือ A B C แล้วตัวเนี้ยคือ x missing ก็คือ แล้วก็ A B C X A B C ก็เหลืออีกขาหนึ่งอันนี้คือเคสที่ 2 ก็คือ ขึ้นถ้า B จบก็คือขึ้นขา C เพราะฉะนั้นทั้งสองเคส 1 หรือ 2 ที่สิ่งที่เหมือนกันก็คือการขึ้นต่อแต่ x เนี่ยมันจะมีการขึ้นต่อได้อีกชุดหนึ่ง B ก็คือเหลือขาหนึ่งนะครับไปในทิศทางขึ้นทั้งคู่เพราะฉะนั้นถ้า2เคสเนี่ยยังไม่ได้เสียทรงเคสที่ 3 ก็จะยังไม่มาเคสที่3เนี่ยจะเป็นมุมมองของการลงก็คือ ชุดที่มีแรงขายก็คือชุดเนี้ยปรับจบไปแล้วทั้งชุดคืออาจจะเป็นการจบ B ในภาพใหญ่นะครับที่ผมเคยบอกตัวนี้คือ A ในภาพใหญ่ตัวนี้คือขึ้น1เราจะเตรียมลงขา C ของขึ้น2อันเนี้ยอาจจะปรับตัวลึก พักแรงได้และพอขึ้นเว็บ3อีกทีในภาพใหญ่แปลว่า2อาจจะยังไม่จบหรืออาจจะเป็น triangle อะไรก็แล้วแต่เพราะนั้น การที่จะลงเป็นคลื่น2ตรงนี้ได้ต้องทำลายเงื่อนไขของ x ตรงนี้ทำลายเงื่อนไขของ b ตรงนี้ให้ได้ นะครับ ส่วนตัวเนี่ยตามของเคสที่1ก่อนนะเป็นเคสที่เราตามกันมาในหลายสัปดาห์ นะครับ แต่ถ้าจะเอาไล่ตามสเกลจริงๆอาจจะตามเคสที่2ก่อนนะเพราะเคสที่2จบมันมีโอกาสไปเคสที่3นะครับเพราะเคสที่1เนี่ยมันจะค่อนข้างไกลนะมันต้องรอเห็น B ชุดหนึ่ง นะครับทีนี้เราก็เลยตามชุดนี้มาว่าตรงนี้เราเห็นแล้วว่า ขาตรงนี้มีการย่อ1 segment rebound เป็น segment ที่2ตรงนี้กำลังลง segment ที่3นะครับ ราคาเหมือนกรอบมันเริ่มเหมือนจะแคบลงนะครับอยู่ในโซนระหว่างประมาณ 56,500 ถึง 71,200 โดยประมาณ นะครับตอนนี้เราก็เลยตามชุดเนี้ยว่ามันจะย่อจบหรือยังถ้าจบแล้วมีโอกาสที่อาจจะ เป็น rebound สู่อะไรครับ cycle ใหม่ก็คือการขึ้นขา C ขา A ที่ผมบอกแต่ถ้าย่อชุดนี้จบ นะครับหรือเป็นการ rebound ของโครงสร้างของ triangle A B C D E อะไรก็แล้วแต่เพราะนั้นเดี๋ยวเรามาดูชุดเนี้ย ว่าย่อใกล้จบหรือยัง นะครับ ถ้ายังไม่จบมันก็จะมีเคสที่ปรับลึกได้อีกนะ เราไปดู time frame week ครับ จุดเริ่มต้นอยู่ที่ 71,997 เรามาดู week เนี่ยเห็นโครงสร้างราคาเริ่มมีการทิ้งตัว พักลงมาแล้วก็เริ่มมีการ rebound ขึ้นมาในการทิ้งไส้ไหมที่โซนประมาณ 58,400 มีการดีด rebound ขึ้นมา เพราะฉะนั้น มีด้วยกัน2ไอเดียนะครับที่ผมมองก็คือตามเป็นชุดตรงๆเลยก็คือเคสที่1ก็คือย่อจบแล้วนะครับ เตรียมขึ้นอะไรก็แล้วแต่ใน cycle ถัดไปอาจจะเป็น triangle ไหม A B C D ไหมขา D ไหมหรือขา A ถัดไปนะครับหรือขา C ในชุดถัดไปนะครับจากภาพที่ผมพูดในภาพใหญ่ เดี๋ยวมาดูกันส่วนเคสที่2ถ้าเกิดว่ายังไม่จบ เพราะนั้นใครที่ตามขา short ถ้าระวังเคสนี้ไว้ด้วยนะถ้าจบเนี่ยมันขึ้นได้หลายเคสนะถ้าเกิดว่าเป็นเคสที่ขึ้นแรงๆมันขึ้นหายได้เลยนะ เพราะนั้นขา short ต้องระวัง ส่วนเคสที่2เนี่ยก็คือขา short ยังลุ้นได้อยู่ก็คือยังไม่จบ ก็คือชุดนี้อาจจะเป็น A rebound B แล้วลงขา C ขา C อาจจะมีการแยก segment ตรงนี้จะเป็นชุดขึ้นย่อยก็คือ segment ที่1 rebound segment ที่2เพื่อลง segment ที่3ซึ่งยังไม่รู้ว่าตัวนี้ จะเป็น impulse หรือ non ถ้า แรงซื้อชุดนี้ยังน้อยอยู่แล้วก็ ยังดูไม่ค่อยดีก็มีโอกาสที่จะเป็นเคสนี้ได้เช่นเดียวกันในเคสที่ไม่จบเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาตามชุดที่ rebound ชุดนี้ก่อนดีกว่าว่า มันใกล้ครบ loop ตรงไหนครับพอเราไล่มาแล้วเราก็พอเริ่มหาไอเดียมุมมองในการเทรด คร่าวๆได้เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของชุดนี้ อยู่ที่ประมาณ 58,400 อ่ะเราไปดู time frame day ครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูความชัดเจนนะครับ week เนี้ย ถ้าปิดแบบนี้ได้มีโอกาสที่อาจจะแยกตัวก็คือแยกเป็นอะไรขึ้นย่อยเป็น segment ที่2นะครับอยู่ที่ว่า2จะเป็น2ของอะไร ถ้าแรงๆมากๆก็จะทำลายเงื่อนไขของภาพขาลงตรงนี้นะครับแต่ถ้าทำลายเงื่อนไขไม่ได้ยังเป็น segment ที่2เพื่อลง segment ที่3นะครับ ตอนนี้เหลือ6วันนะเพิ่งเริ่มต้นสัปดาห์นะครับ อาจจะปิดเป็นแท่งแดงลงมาอีกแท่งหนึ่งก็ได้ นะครับสัปดาห์นี้ยังต้องลุ้นต่อ เพราะเรามาดู time frame day เนี่ย โครงสร้างของ time frame day เนี่ยค่อนข้างชัดเจนแล้วนะว่า segment แรกตรงเนี้ย น่าจะจบไปแล้ว complete ไปแล้วตอนเนี้ยอยู่ที่ว่าตัวเนี้ยแยกเป็นอะไรอย่างที่ผมบอกอาจจะเป็น ขึ้น2หรือ B หรือเปล่าเพื่อเตรียมลง3หรือ C นะครับตัวนี้อาจจะจบขึ้น1หรือ A นะครับในไอเดียที่1ก็คือขาลงยังไม่จบนะครับส่วนเคสที่2ก็คือถ้าเป็นเคสของการขึ้น ชุดถัดไปเนี่ยตรงนี้อาจจะเป็นการขึ้นของเคสสีฟ้าก็คือนะครับ ขึ้น1หรือ A นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะเป็น1หรือ A เนี่ยเราต้องเห็นปัจจัยอะไรที่สนับสนุนว่ามุมมองเนี่ยน่าสนใจอันดับแรกผมมองว่าถ้าจะเป็นเคสสีฟ้าที่ดีเนี่ย ราคาควรกลับไปทะลุ ยืนเหนือ 38.2 ซึ่งตอนนี้มาถึงขั้นต่ำเรียบร้อยแล้ว ก็ชัดเจนแล้วว่าเข้าสู่เคสเนี่ย ทั้ง1หรือ A หรือ2หรือ B ได้แต่เราก็ต้องไปดูในตามทฤษฎีของว่า1หรือ A เนี่ย impulse หน้าตาเป็นยังไง A หน้าตาเป็นยังไง มันสมควรเป็นฝั่งไหนมากกว่ากันนะครับ ซึ่งสิ่งที่เหมือนกันทั้งสองเคสนี้คือ1หรือ A 2หรือ B ก็คือขึ้นต่อทั้งคู่ นะครับแล้วจบตรงชุดเนี้ยชุดย่อเนี่ยจะเป็นชุดที่แยกกันว่าตรงเนี้ยจะเป็นการลง2หรือ B เพื่อเตรียมขึ้น3หรือ C หรืออาจจะเป็นการลงชุดสีฟ้าคือ3หรือ C นะครับสิ่งที่นักลงทุนสายสืบขึ้นเนี่ยต้องพยายามไปแยกตรงนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมตามชุดที่ rebound ชุดนี้ก่อน ชุดที่ rebound ชุดนี้เราเห็นแล้วโครงสร้างของ day เนี่ย มีการแยก segment มาแล้วก็คือ segment ที่1ปรับ segment ที่2ปรับ segment ที่3ตอนนี้เห็นแล้วว่าเป็น3 segment นะครับก็ไปดูว่าถ้าเกิดว่าใครจะ buy ต่อก็ลองไปดูว่าตรงเนี้ยพอจะไล่ buy ได้ upside ประมาณไหน แต่ระวังก็คือการพักตัว segment ที่4นะครับเพื่อลุ้นขึ้น segment ที่5ได้อีกไหมหรือถ้าขายลึกเนี่ยก็ชัดเจนนะว่าอันนี้อาจจะเป็นโครงสร้างของซีรีส์หมายเลข3ก็คือมีแค่3ขาแปลว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นเคสอะไรครับเคสของ2หรือ B ที่จะลง3หรือ4นะถ้าชุดนี้ปรับจบแต่กว่าจะรู้ก็คือราคาต้องหลุดอย่างน้อยหลุดตรงเนี้ยถึงจะค่อนข้างชัดก็คือ 60,000 กลมๆนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนตัวเนี่ยตามเคสที่เป็นการขึ้นไปก่อนนะไล่ๆไปคือตามเคสที่ขาขึ้นยังไม่จบเพราะฉะนั้นตอนนี้ segment ที่1 segment ที่2เนี่ยตาม segment ที่3 segment ที่3ชุดนี้ เดี๋ยวไปดูต่อ1 segment 2 segment 3 segment ลองดูว่าตอนนี้ราคาขึ้นไปเท่าไหร่แล้ว ชุดเนี้ยจากราคาที่มีแรงขายลงมาทดสอบแนวประมาณ 61.8% ไม่หลุดก็ถือว่าเป็นซิกแซกได้นะเป็นเกณฑ์ที่ดีได้ นะครับซิกแซกของชุดนี้ ถ้าขานี้เป็นซิกแซก แต่ยังไม่รู้นะว่าจบที่3ขาแบบนี้หรือเปล่า ก็แปลว่า B หรือ B 2หรือ B ที่เตรียมลง3หรือ C เคสสีฟ้าจะมีน้ำหนัก นะครับแยกเป็นมันจะมีภาพใหญ่ก่อนนะ ภาพใหญ่คือ2หรือ B ที่จะลง3หรือ C แต่ภาพย่อยเนี่ยมันอาจเป็นชุดเคลื่อนย่อย นะเพราะนั้นเดี๋ยวผมเอาตามเป็นชุดตรงนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวอาจจะทำให้พี่ๆเพื่อนๆงงได้ถ้าไม่ได้ไล่ scale degree มา เพราะฉะนั้นชุดเนี้ย segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3เราเขียนไปก่อนแล้วว่าตอนนี้เป็น A หรือ1ตอนนี้เป็น2หรือ B นะครับแล้วก็ตรงนี้อาจจะแยกเป็น3หรือ C นะครับ เงื่อนไขแรกที่เราเรียนมาในคลิปล่าสุดก็คืออะไรครับ non small wave ถ้าจะจบตรงนี้เลยถ้ายังไม่หลุด 64,400 ตีซะ 60,500 โดยประมาณเคสของ non small wave ก็ยังมีลุ้น ถ้าเกิดถ้าย่อลงมาอยู่ในเกณฑ์61 38.2 เนี่ยเคสของการขึ้นของอะไรครับขา4แต่ขาที่4เนี่ยถ้าชุดนี้จะเป็น leading diagonal หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมมองว่าชุดนี้ไม่ควรย่อลึกนะครับก็คือ ไม่ควรต่ำกว่า 50% ถึง 38.2% ของชุดนี้ก็คือ 61,900 ถึง 62,300 ที่จะลุ้นไปต่อ นะครับ ที่จะลุ้นไปต่อแต่ตอนนี้ลองวัดราคานิดนึงชุดนี้ราคา Rebound ขึ้นไปถึงเท่าไหร่แล้วก็คือประมาณ เกือบถึง 100% แล้วก็คือ 78.6 แบบทิ้งไส้นะเพราะฉะนั้นถ้าชุดนี้เป็นซิกแซกเนี่ยตัวนี้จะเป็นโซนแนวต้านเราก็คือ 64,100 ถึง 63,200 นะครับเป็นโซนแนวต้านเรา ที่มีโอกาสที่ราคาจะย่อหรือพักตัว นะครับกรณีถ้าเกิดว่าชุดนี้เป็นแค่ซิกแซก แต่ถ้าเป็น impulse นะครับโครงสร้างด้านในเป็น impulse ก็จะขึ้นได้ถึงตรงนู้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ขา short ต้องระวังก็คือตรงนี้แหละครับ upside ในการขึ้น 65,600 ถึง 65,500 66,500 นะครับเป็น upside ในการขึ้น ถ้าชุดนี้เป็น impulse นะครับแต่สิ่งที่จะบ่งบอกว่าจะขึ้นต่อได้ถึงตรงนู้นเนี่ยก็คือโครงสร้างภายในของเทรนชุดนี้แหละว่ายังดีอยู่ไหม นะครับ ไปดูชุดนี้เก็บของเป็นอะไรครับถ้าดูจากสายตาตรงนี้น่าจะเป็น มันอาจจะเป็น triangle หรือ flat นะครับชุดเนี้ย W time frame 4 ชั่วโมงครับ พอ drop มาดู 4 ชั่วโมงจะเห็นการเก็บของของชุดนี้น่าจะเป็น flat นะครับ ราคาทะลุ 61.8% นะครับมานิดนึงแบบทิ้งไส้แล้วก็ปิดเหนือนิดนึงเป็น Weak B flat ตระกูลอ่อนแอแล้วก็แต่ว่าข้อดีคือ C เป็น C ที่ไม่ได้แรงมาก นะครับอยู่ในเกณฑ์ของ 161.8 ก็ตีถ้าวัดไม่ถึงน่าจะประมาณ 123.6 123.6 ถึง 138.2 ก็เป็น irregular flat ได้ นะครับ irregular flat ได้ เพราะฉะนั้นชุดนี้ มันก็เลยดีดขึ้นทำ high ได้นะครับอันนี้ผมลบตรงนี้ออกก่อน เพราะฉะนั้นชุดนี้ ว่าจะเป็น 1 หรือ A 2 หรือ B นะครับตอนนี้จะเป็น 3 หรือ C นะครับตามว่า 3 หรือ C จบหรือยัง ถ้า 3 หรือ C จบไม่จบตอนนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือราคาไปอยู่ในโซนของถ้าเป็นเคส non เนี่ย ก็คือระวังการจบนะถ้า non เนี่ย สิ่งที่ต้องระวังเคสนี้คือระวังการพักตัวของอะไร X นะครับ X แต่ถ้าชุดนี้ยังเป็น impulse ไม่ได้ยกเว้นแป้งว่าเป็น leading diagonal ถ้าตรงนี้เป็น zigzag ก็พอรับได้นะอาจจะเป็น segment ที่ 4 เพื่อลุ้นขึ้น segment ที่ 5 นะครับเพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังยืนเหนือตรง 60,600 เนี่ยขา buy ยังได้เปรียบนะครับเล่นย่อ buy ยังได้เปรียบ นะครับเพื่อลุ้น segment ที่ 4 ขึ้น segment ที่ 5 หรือลุ้น X เพื่อขึ้น ขา A ของชุดถัดไป แต่ถ้าเป็น impulse ราคามีโอกาสไปถึงตรงนู้นด้วยโซนด้านบน เพราะนั้นภาพระยะกลางตอนนี้ขาขึ้นเริ่มได้เปรียบภาพ ใหญ่ขาขึ้นก็ได้เปรียบภาพระยะสั้นอาจจะมีการย่อพักตัว เพราะฉะนั้นพอ drop มาดู4ชั่วโมง segment ที่3เนี่ยพักตัวมาแล้วประมาณ1 segment 2 segment 3 segment ถ้าดูคร่าวๆเนี่ยหน้าตามันน่าจะเหมือน non standard นะ พักปรับตัวตื้นนะครับเนี่ยปรับตัวตื้นแนว 38.2 ปรับตัวตื้น ถ้าตรงนี้จะเป็น non ก็คืออาจจะเป็นอะไรครับ A B C เดี๋ยวลองวัดเป้าของ non หน่อยครับ มันขึ้นไปเยอะไหม ชุดนี้นอนเกินค่อนข้างเยอะอาจจะเจอ missing ได้ก็คือ A B C X A B C อาจจะเหลืออีกขาหนึ่ง อาจจะเหลืออีกขาหนึ่ง เพราะฉะนั้นให้สังเกตถ้าเกิดว่าราคาเริ่มมีการพักตัวเนี่ย ถ้าอีกขาหนึ่งผมมองว่า4 ชั่วโมงเนี่ยอาจจะแยกมาเป็นแบบนี้ก็ได้แยกมาใกล้เคียงแบบนี้พักตัว2 3 4แท่งเพื่อขึ้นต่อในเกณฑ์ปรับตื้นนะ เพราะฉะนั้น ในข้อมูลตรงเนี้ย อันเดียวที่หนึ่งที่เราน่าจะตามคือเราจะตามเป็น ผมเขียนไว้ก่อน1ขึ้น2 1หรือ A 2หรือ B 3หรือ C ถ้าตามตรงนี้ในโครงสร้างย่อยของชุดเนี้ยก็จะมีขึ้น1ย่อยขึ้น2ย่อย ขึ้น3ย่อย นะครับ ขึ้น3เนี่ยจบหรือไม่จบ ก็ดูที่ชุดนี้ ตอนนี้ราคาเนี่ยถ้าตรงนี้เป็นเว็บ3เนี่ยราคาถึง 2.8 ไปแล้วก็คือเป็นคลื่นขยายที่มีกำลังมาก นะครับระวังเจอ4ทิ้งของก็คือ4อาจจะพักตัวทิ้งของระเบิดของซิกแซก ลงมาได้ นะครับแล้วก็ลุ้นขึ้นขา5แต่ทั้งนั้นขอบเขตก็คือไม่น่าจะเกินวันเนี้ยหรือพรุ่งนี้ควรจบ4ตรงนี้เพื่อขึ้น5แต่เพราะตรงนี้คือดีกรีที่ใหญ่กว่า ตรงนี้เป็นดีกรีที่เล็กกว่าแล้วก็ทำให้3หรือ 4ตรงนี้จบ นะครับถ้า3หรือ 4ตรงนี้จบแถวๆเนี้ยแปลว่าตรงนี้อาจจะไม่ใช่ขึ้นขยายเพราะขึ้นขยายต้องไปถึง target โซนด้านบน นะครับยกเว้นว่าตรงนี้เป็นเคส non เนี่ยอาจจะไปถึงแน่ๆ non ก็จะไปต่อแบบนี้ ประมาณนี้ เพราะนั้นตรงนี้ภาพในเบื้องต้นเนี่ยจะเขียนเป็นแบบนี้ก่อนก็ได้คือ segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3อยู่ที่ว่า segment ที่3จบไหมมาดูถ้าจบก็คือเตรียมดู segment ที่4นะครับมันจะเป็นดีกรีซ้อนดีกรีอยู่ segment ตอนนี้มีโอกาสเข้าสู่ segment ที่4เพราะว่า4ชั่วโมงอีก20กว่านาทีเนี่ยจะปิดเป็นแท่งแดง มีโอกาสที่ segment เนี่ยอาจจะจบแล้วตรงเนี้ยจะเป็นเข้าสู่ segment ที่4ซึ่งพักตัวถ้าใกล้เคียงกันแบบนี้ลุ้น segment ที่5ได้ แต่ถ้าขายลึกขายเยอะๆเนี่ยก็ต้องมาเทียบกับชุดอีกทีหนึ่งว่า มันเป็นก้อนของ x หรือ c ใหญ่ได้ไหมตอนนี้กำลังลุ้น4ย่อยๆนะไม่ใช่4ใหญ่กับ x ใหญ่นะครับเป็น4ย่อยๆนะเพราะนั้นเวลามันไทม์ไลน์ของเวลามันจะต่างกัน จุดเริ่มต้นของชุดนี้ระดับสูงสุดอยู่ที่ 63,800 drop ไปดู1ชั่วโมงครับ พอดู1ชั่วโมงชุดนี้เหมือนเป็นการขึ้นมาเป็น non นะ A B ตัวนี้คือ A ตัวนี้คือ B ตัวนี้จะเป็น landing relation นะ A B อย่างนี้1 2 1 2 3 4 5น่าจะเป็น none นะ ก็คือ เพราะถ้าดูเนี้ยตรงนี้อาจจะเป็นถ้าเป็น impulse อีกซ้อนทีนะก็คือขึ้น1ย่อยขึ้น2ย่อย ขึ้น3เดี๋ยวจะเป็น A ย่อ B ไป C เนี่ย ตัวนี้ก็คือกำลังพักขึ้น4ย่อย ขึ้น4ย่อยเนี่ยขอบเขตนะครับ ของการย่อก็คือชุดนี้ เพราะนั้น เดี๋ยวไปดูโซนแนวรับแล้วกัน ลุ้น4ย่อยกับ4ใหญ่นะครับดูว่าจะถ้าพักตัวมันอยู่ในเกณฑ์นี้ ถ้าเป็น4ย่อยที่ดีเนี่ยผมมองว่าอยู่ประมาณ 62,800 ถึง 63,000 อันนี้เป็นเกณฑ์ในการซื้อของ4ย่อยที่ดีแต่นี้จะภาพจะค่อนข้างสั้นหน่อยนะเพราะ4ย่อยเนี่ยลุ้นขึ้น5อาจจะจบแค่นี้แล้วก็พัก เป็น4ใหญ่แต่ส่วนตัวก็เลยมองว่าเดี๋ยวรอพัก4ใหญ่เลยก็ได้ถ้ารอพัก4ใหญ่เนี่ยถ้าจบตรงนี้เลยอาจจะพักเป็น x หรือ C ใหญ่เนี่ยผมเลยมองว่าโซนรับที่น่าสนใจก็คือตรงนี้ 62,600 นะครับ แล้วก็ 61,900 upside มันจะเยอะหน่อย นะครับถ้าย่อไม่หลุดตรงนี้ลุ้นขึ้นขา 5 ได้หรือลุ้นขึ้นขา A ได้แต่ถ้าหลุดลงมาถึงตรงนี้ นะครับให้เราระวังนะอาจจะเป็นการย่อของอะไร x ในภาพใหญ่หรือ C ในภาพใหญ่หรืออาจจะทำให้ภาพใหญ่กว่านั้นเนี่ยเสียทรงได้ให้ระวังการลงต่อถ้าดีดขึ้นมาไม่ดีเนี่ย แต่ผมมองว่าตรงนี้พอที่จะลุ้นเล่นรอบเร่งได้นะ ถ้าย่อลงมาตรงนี้มีแท่งกลับตัวผมมองว่าน่าสนใจ 61,900 66,600 นะครับส่วนถ้าเกิดว่าชุดนี้ไม่ได้ย่อแล้วขึ้นต่อเลยเนี่ยตรงนี้อาจจะเป็นแค่4ย่อย ก็ขึ้นไปชน5เพราะฉะนั้นแนวต้านของ5เนี่ยถ้าขึ้นมาทดสอบเลยประมาณ 63,900 นะครับตีสัก 64,000 ก็ได้ ถึง 64,200 ไม่ผ่านอาจจะเห็นรอบย่อ นะครับอาจจะย่อแรงมาถึงตรงนี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่ามันยังเป็น แค่ขึ้น4เนี่ยผมก็ประมาณการแล้วนะถ้าเกิดว่า ตรงนี้เป็นขึ้น1น้อย2น้อย3น้อยอาจจะมาจบตรงนี้ ตรงนี้อาจจะเป็น4ค่อยขึ้น5อีกขาหนึ่งก็จะไปถึงโซนนู้น แต่ถ้าเกิดว่าชุดนี้มันย่อตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นแผนของการ4เพราะนั้นตรงนี้น่าจะเป็นแผนที่ค่อนข้างครอบคลุมแล้ว นะครับแต่ถ้าเกิดว่า ตรงเนี้ยมันยังไม่ได้พักตัวนานอาจจะเป็นแค่ชุดขึ้นย่อยของชุดนี้ที่ไปต่อได้นะครับแต่ผมมองว่าถ้าย่อลงมาตรงนี้ก็จะเป็นภาพตามเส้นสีเขียวเพื่อไปลุ้นขา5โซนด้านบนได้อีก เพราะฉะนั้นขา short ก็ต้องวางเงินดีๆนะถ้าจะ short เนี่ย ก็จะมีโซนอยู่ที่ 63,900 64,200 แล้วก็ 64,900 65,200 โดยประมาณนะครับ ลุ้นเป็นขาถ้าเป็นแค่ขาย่อยหรือขึ้นต่อเลยเนี่ยก็มีโอกาสพักตัวได้สักรอบหนึ่งถ้าโชคดีเป็นพักขึ้น4ก็จะได้พักแรงหน่อย นะครับเพราะนั้นไอเดียในการเทรดผมมองว่าถ้าขึ้นต่อมามีแท่งกลับตัวตรงโซนเนี้ย อาจจะลุ้นจังหวะในการ sell หรือ short แต่เรามาระวังถ้าย่อไม่หลุดมันอาจจะขึ้นได้ขาหนึ่งก็ไปหาโซนด้านบนนะค่อยไปดูจังหวะตรงนี้ทีนึง นะครับสำหรับขา short นะดูตรงนี้ส่วน ถ้าหลุดลงมาผมอาจจะไม่ค่อยอยากจะ follow sell เท่าไหร่นะเพราะว่า มันยังมีภาพเงื่อนไขของการขึ้นอยู่ 2-3 เคสให้รอดูชุดที่ rebound ก่อนครับถ้า rebound มาไม่แรงเนี่ยก็หาจังหวะ sell เพื่อมาลุ้นเป้าตรงนี้ นะครับแต่ถ้าลงมาไม่หลุดตรงนี้หาจังหวะในการ buy ได้เช่นเดียวกัน 61,900 ถึง 62,700 โดยประมาณ นะครับ ประมาณนี้แผนของตัว บิตคอยน่าจะพอเป็นมุมมองไอเดียที่เป็นประโยชน์ ให้กับพี่ๆเพื่อนๆท่านได้อยู่นะใครที่เข้าใจหรือไม่เข้าใจตรงไหนก็ลองพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่ๆเพื่อนๆโชคดีมีกำไรในการเทรดในวันนี้สำหรับคลิปวันนี้ขอบคุณ